รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับ ตัวแรกครับปลานิลตัวแรกของวันจะย้ายพวกแม่งแดกเลยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเขาบอกจะย้ายพวกแม่งแดกเลยไม่ได้แล้ว มาอีกตัวแล้วครับปลาตะเพียนนะ
เป็นไงพี่มาแป๊บเดียว
เออ สุดยอดครับตัวนี้ ครับผมสวัสดีครับพี่พี่นานาพี่น้องนักตกปลานะฮะวันนี้ Monster Fishing Thailand ครับมาอยู่ที่ คลองเปรมอีกแล้วจะปลานิลให้ได้ คราวที่แล้วมาได้น้อยเกินครับไงก็ นี่ครับหมายฮะ ไม่รู้มาก่อนด้วยหมู่บ้านอะไรไม่รู้เนี่ย ทางเชียงรากน้อยอ่ะ <laughs> หมายใครไม่รู้นะทำสวยแต่เราก็มาก่อน ไงก็คอย ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับไปละสู้ๆ ครับผมตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปแล้วฮะ บรรยากาศครับตอนนี้ก็หมายอยู่ที่ หน้าหมู่บ้านอะไรเนี่ย นานาสายตกน่าจะ รู้นะ วันนี้เราจะมาทดสอบเหยื่อจันนูนกันครับ อุปกรณ์เยอะมากทางนู้นอะไรก็ไม่รู้ตั้งแคมป์เปล่าไม่รู้นะ บรรยากาศครับเพิ่งโยนเหยื่อไป น้ำค่อนข้างดำหมดเนี้ยเฮ้ยน้ำมันดำปะวะ
ฮะ
เหมือนน้ำดำเลย
เฮ้ยน้ำสวยไง
สวยเหรอ น้ำค่อนข้างขุ่น บรรยากาศนะ เมื่อกี้มาจากทางรังสิตคนตกเต็มเลยอะ ยังไม่6 โมงมากันแล้วอะวันนี้ <laughs> สุดยอดครับ ไปลุ้นครับว่าวันนี้จะได้โตหรือเปล่า ครับผมเดี๋ยวเรามาดูเหยื่อจันนูนกัน โปรนูน ใส่อะไรบ้างไม่รู้เยอะแยะหมดอะ
ใส่เยอะแยะ ลำเหลือมั่งอะไรมั่งใส่
เดี๋ยวทำขายแล้วแบบ ถ้าปลาเข้าดีทำขายเลย ถุงละ100
ฮะ
ถุงละ100ขีดเดียวถุงละ100
เฮ้ยเขาขาย20แล้วขาย10 บาทไง
เอ
ขายดีเลย
อนะแต่ราคาแม่งเลย โหดที่สุดครับมาดูจันนูนครับ เดี๋ยวรอโปรต้องอีกคนนะยังมาไม่ครบทีมมันเนี่ย
มาจองที่ก่อน
จองที่
มีที่ตก
ว่าเดี๋ยวได้นกอ่ะ คลองเปรมครับผมตอนนี้ ตูม จะเหมือนปลาอยู่ฝั่งเราเอาไว้ฮะ มันมีเนี่ยสะพานเนี่ย อะไรวะน่ะประตูระบายน้ำประตูน้ำ บรรยากาศเช้าตรู่นี้ก็สดใสมาก กรุ้งกิ้งนึกว่าปลากิน ใครจะได้ก่อนตัวแรกครับผมตอนนี้ก็ไปคอยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แล้วก็ติดตามอย่าลืมติดตามนะครับ Motor Fishing Thailand ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ ลงคลิปปุ๊บเด้งเตือนปั๊บ ก็ดังมาก มึงใส่ท่ออะไรมึงวะ โอ้ยหมายนี้ดีอ่ะหมายใครไม่รู้อ่ะมีบันไดลงด้วยอ่ะ ว้าว เขาคงแค้นพวกเรานะดูเลยเรามาก่อนนะ ตื่นเนี่ยตี 4เนี่ยกว่าจะมาเนี่ย รางวัลคนมาเร็วครับ ได้หมายดีๆไปคลอง <laughs> คุณมั่วแล้ว <laughs> ต่อได้เฉย
ใจเย็นเดี๋ยวมา
ต่อได้เฉยไม่น่าเลย เฮ้ย คันริมนู้นแปลกๆเมื่อกี้มันยุบไปทิ้ง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้วครับ ว้าวไปแล้วครับ <laughs> ลงไปวิ่งมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
มืออาชีพวิ่งวิ่งแล้วกลับบ้านแล้ว
โอ้ วิ่งด้วยขวดด้วย ต้องวิ่งได้ตังค์บอกเลย <laughs> เขาวิ่งไปดิเก็บขวดไว้ ดีเนี่ยวิ่งได้ตังค์
เดี๋ยวผมปั้นแน่นได้
ยังมีขนมปังไงไม่เป็นไร
มันก็ละลายเองมันแตกเอง
กูนิ่งวะ ดูจานนท์ขว้างต่อ
ยังไม่เหี่ยวเลย
ดึงหนึ่งที <laughs> เรื่องแม่ง
เรื่องปลามันหนีเขาอยู่ในบัวนู่น บ้านฉันนั่น ตายตัวนึง ขึ้น นั่นในบัว ยืนดูที่นี่บ้านขึ้นบอบ
<laughs> มาแล้วครับผมตัวแรกฮะตะเพียนน้อยครับ แดกเหยื่ออลังการมากนี่ครับ ยังรอปลานิลใหญ่นะปลานิลไม่มาเลยอ่ะ มีแต่ตะเพียนขว้างใกล้ๆลูกปลาตะเพียนเพียบเลยอ่ะ โอเคครับผมไม่เอาละเดี๋ยวขว้างไกลดีกว่าสู้ๆครับ แต่ผมตัวสองมาแล้วฮะตะเพียนน้อยครับนี่ ยังไม่ตั้งกล้องเลยตกใกล้ๆก็มีตอนนี้มีน้ำมา ชิงหลิวอยู่ด้วยครับนี่ บรรยากาศคลองเปรม ปลากายก็คุบอยู่นะ เอาครับ ตัวนี้ถ้าจะปล่อยนะตัวเล็กเกินครับ ปล่อยดีกว่านะครับตัวนี้เล็กเกินนะฮะตะเพียนน้อยเดี๋ยวเราปล่อยนะฮะ นะครับเปลี่ยนไป ตุ๋มไปไหนละ <laughs> นี่ครับเริ่มใหม่ครับ มาแล้วครับจะหนูงงเลยครับตอนนี้ ดีดุย โอ้โหไอ้ดูดแล้ววะ <laughs> เอาตะเพียนเหรอ
มีกระแสเงี้ย ก็มีอ่ะ
เฮ้ยปนินนี่ปนินมาแล้ว
เป็น
ปนินตอนเช้าบอกจะย้ายหมายแม่งมาเลยอ่ะ หาแล้วครับตัวแรกครับปนินตัวแรกของวัน
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ได้อยู่นะ พอบอกจะย้ายปุ๊บแม่งแดกเลยเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ปากเลย ดึงอยู่นานตึ๊ดตึ๊ดปลาเล็กตอดอยู่ ไม่เอาขึ้น กะว่าปลาเล็กลุมๆเนี่ยเดี๋ยวปลาใหญ่ไม่เข้า
อ๋อโอเคโอเคอันนี้เป็นแผนใช่ไหม กูไม่เห็นกินเลยอะ อยู่น้ำชิงหลิวข้างล่างครับ อะไรครับ สร้างกระแสป่ะครับ
นี่ขาด
ตีขาด เป็นกรรม เอาไอ้นั่นมาล่ะ ไอ้นั่นอะ ดูจานหนุ่มขว้างเนี่ย โชว์ skill หน่อยเบ็ดลายคันน้อยหนึ่ง เอาเบ็ดตกกุ้งไงฮะ อะไรอะ เอาเลย เผื่อปลาอยู่กลางคลอง ตัวนี้ก็ ปลาตอดนะ ปลาตอดนะแต่ไม่ติดเบ็ด ไหนปลาเล็กเยอะครับ มาดูพี่สายหลิวครับโอ้สองคันเลยอะ สองคันเลยครับเนี่ย นี่ก็เราปลากินเนี่ยตัดตอด แต่ไม่ติดเบ็ดซะดี ดูพี่หลิวเนี่ย มาดูสายหลิวครับวัดอย่างเดียวเลยอ่ะ ปึ๊ก หลุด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  มาอีกแล้วครับผมตะเพียน อุ้ยโหนุ่นใช้ใหญ่เลยอ่ะเยอะ สุดยอด ทำไรอ่ะติดต่อ มีต่อด้วยเหรอตรงนี้ ทั้งชุด
มีไหมน่ะมีป่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน ลูกผีลูกคนด้วย งั้นเอาอันนี้ใส่กระชังก่อน <laughs>
มุมนั้นจริง
มาอีกตัวแล้วครับมาตะเพียนนะ <sighs> สรุปคือ
มันก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
กูยังไม่ได้ปลานิลเลยเนี่ย ปลานิลคลองเปรมสำหรับเรานี่มันยากมาก
วันนี้ตั้งเป้าอะไรตะเพียน50
เฮ้ยปลานิลเนี่ยโหปลานิลยังไม่ได้เลย เหนื่อย
ได้แล้ว
ฝากด้วยครับฝากด้วย เดี๋ยวไปลงไปอันนู้นก่อน แล้วเดี๋ยวเอาไปด้วยเลย ลากเบ็ดล้มเลยนะ นึกว่าตัวใหญ่
ลากคันลงไปเลยอ่ะ
โหขอบคุณครับ ไปต่อครับผม อย่างนี้ตั้งกล้องถ่ายได้เลยเนี่ย ไหนก็ไม่รู้
กระเด็น ตะเพียนเนี้ยกูว่า
ตะเพียนล้วนๆ มาแล้วครับตะเพียนล้วนๆรอปลานิลยังไม่มาเลย ตะแนวตะแนว โอ้โหปลานิลอีกแล้วเอ้ยตะเพียน
เยอะจริง
สูตรคุณนี่ปลาตะเพียนหรือเปล่า
ฝูงมาเป็นฝูง
ตัวใหญ่เลย กี้อีส้มมากินตลอดเลยอะ
ตีใกล้
ฮะ
ตีใกล้
ตีใกล้ตะเพียนนะเนี่ย
ไม่ตีคันเล็กกับตีใกล้
อ๋อ
ตีไปนู่น
หน้านี้ตีใกล้ใช่ไหม ครับตอนนี้ก็ เจอตะเพียนบุกแล้วครับ สู้ต่อไปครับวันนี้จะได้ปลานิลหรือเปล่า สู้ๆครับ ตอนนี้ก็เล่นตะเพียนไว้ก่อนครับปลานิลยังไม่เข้าเลยอ่ะ มาคลองเปรมไม่ค่อยตกได้ปลานิลนะผมไม่รู้เป็นไรได้แต่ตะเพียน ลุ้นต่อไปครับ
ฝีมือไม่มีเลย
อีส้มอีส้มรู้จักอีส้มมั้ย เดี๋ยวดูลากไปตกน้ำเลยนะ ส้มอีกแล้ว
ส้มอีกแล้ว อยู่แล้ว อ้าวว้าวเลย ส้มว่าวได้ไงส้ม
ไปครับอีส้มต่อเนื่องครับอีส้มตอนนี้ อยู่จะนู้นโอ้โหเสียเวลากูมากเลยอุตส่าห์ไป <laughs> นำกล้องมา <laughs> ลูกตะเพียน อะไรของเขาอะ เอาด้วยเนี่ย <laughs> โอ้โหหอทอด โหดมากเลย อ้าวโหโปรมาเลยครับ ยอดเลยอ่ะ โปรปันดินนะโอ้โห เออต้องยืนนั้นเลยล่ะ ตั้งก่อนแป๊บนึงเออประมาณนี้ ไปไหนครับเนี่ย
เดินสายครับเดินสาย
เดินสายไปไหนเนี่ย
เดินสาย
นี่ หลิวหลิวหลิว
อ๋อตกลงที่เอาฉันมาไอ้หลิวเลยฮะ
สายหลิวสายหลิว
ขอไปอ่อยไปตั้งนานกูว่ามีคนตกแทนแล้วล่ะ
รอ ไปโยนอ่อยไปแล้วด้วย
<laughs>
ตรงไหนอะ
มาบัว
กอบัวเหรอ
เฮ้ยบอกหลุดนะสาวไม่หลุดเลย
ฮะ
หลุดจริงด้วย
ได้
กันอ่อนนะไม่น่าซื้อเลย ไม่หนัก
เรียกพี่ไหว เห็นไหมคะเรื่องพี่ไหวเห็นไหม
ไม่นะปตี้ วางไว้มันก็ได้อยู่ ดูก็จะสู้มันไม่ได้ที่ไหนนะ ติดแล้วเนี่ย ติดต่อ
มาแล้วครับโปรต้องครับตัวแรกเล่นตัวใหญ่เลยอ่ะ
ไงพี่มาแป๊บเดียว
สุดยอดครับตัวนี้ เยี่ยมครับ ทำไมกูตกตั้งนานได้แต่ตะเพียน ลากเบ็ดตกน้ำเลย
สองตัวแล้วหมาได้สองตัวแล้ว
ปลาเก่งอ่ะ ตรงนี้มาครอบครัวเลยครับ อันนี้ก็คว้างไกล เพียนน้อย
เลย
มาแล้วครับบิ๊กเทียน เล็กมองแล้ว นี่เป็นไง ได้แต่ตะเพียนครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้เลย
ไหนอ่ะปลาตกปลาหรือไม่เล่นเกม
จัดเต็ม อะไรอ่ะ ไม่ใครๆอย่าต้องใส่ข้างใน ครับผมตอนนี้ก็ย้ายหมายกันครับ หมดครึ่งวัน
เป็นกิจวัตรของเราอ่ะพี่
ครับผมไงก็ลืมติดตามเตอร์ฟิชชิ่งไทยแลนด์ครับ EP หน้าจะไปที่ไหนก็ ไหนอ่ะ
เนี่ยถ้ามานี้ไหนนู่นอ่ะ โอ้วัด
ไปตั้งนาน
วัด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 
เอาปลาขึ้นมาโชว์หน่อยดิโอ้
ใจเย็น
เดี๋ยวนี้ก็เราย้ายหมายก่อนนะครับ ปลาไม่กินเลยอ่ะเดี๋ยวปิดคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันไงก็ลืมตามมาเตอร์ฟิชชิ่งไทยแลนด์ครับ โหต้องแล้วเนี่ย
นานได้วันสองที
เดี๋ยว EP หน้าไปที่ไหนก็คอยติดตามนะ EP หน้าคือวันนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวล็อกไปเรื่อยครับผมวันนี้รังสิตแน่นอนเจอกัน พี่โอ ไปดูผลประกอบการ วันนี้ครับ ตะเพียนล้วนๆ
น่ะไอตัวใหญ่อ่ะแต่ กินตรงเนี้ยกินนอนด้วย
วันนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จครับกับปลานิล
กินกลางคลอง
ยังไม่ประสบความสำเร็จเลย
คลองเปรมยังไม่ได้ปลานิลเลยเนี่ยโอ้ยมีตัวใหญ่ตัวนึง นี่ครับครึ่งวันนะฮะเฮ้ย ที่ดูน้อยเฉพาะกระชังมันใหญ่ออกมา
มันก็พอได้นะแต่ว่ามันกินห่างไง
<laughs> ย้ายดีกว่า
เราต้อง
เบ็ดเราเยอะด้วยพี่วันนี้เบ็ดเราเยอะไงพี่ก็เลยดูแบบ
จัด
มันไม่เข้าแก๊ปเราพี่
ไม่เข้าแก๊ปใช่ไหม
มาพี่นุ
มาแล้วพี่ย้ายแล้ว <laughs> โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ไหมปลา เพน พบกัน EP ต่อไปครับผม ของรังสิตครับ ใช่ป่ะไม่รู้นะ
ได้ป่ะพี่นุ
หมายสวยไม่รวยปลาครับตรงนี้แน่นอนเลยปลาตะเพียนล้วนๆเลย สรุปวันนี้ปลานิลก็ยังไม่ประสบความสำเร็จครับกับคลองเปรมบ้านเรา สู้ๆครับ
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ